อิมินาปุญญกัมเมนะ ด้วยอำนาจแห่งกุศลบุญญาราศี
คณะศิษย์วัดพุทธนิมิตรนายชวาน เหมมนพา เพราะจะไม่มีการมาแลกใบวนาที่กองบริการ เรียนถวายเพื่อทราบณเบื้องต้น กองพิธีการ
อุปาทวายธัมมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปสัง สัพเพสัตตามรันติจาปริสัจจปริสุเร
ท่านที่สองขอเจริญพรคุณธนารักษ์ทองมีแสง
เตเตวหัง
ขอบคุณทุกท่านครับ
พระเทพมงคลวชิรมุนี หา สุภโล อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ ณ เมรุชั่วคราววัดสักกะวัน อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ วันศุกร์ที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
พระเทพมงคลวชิรมุนี ถือกำเนิดวันศุกร์ที่สองกรกฎาคมการอุปสมบท ในคณะมหานิกายเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ บัติธรรมสร้างพระเจดีย์วัดสักวันบรรพต สร้างอาคารหอฉัน ขึ้นภูกำข้าว สร้างไดโนเสาร์ที่พระสงฆ์อุบาสิกา ยี่สิบเอ็ด หลัง ปีพุทธศักราชภาคสิบวัดบึงพระลานชัย พระเดชพระคุณพระเทพปิโลกเจ้าคณะภาคเก้าวัดปฐมวนาราม ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเก้าวัดประชานิยม พระเดชพระคุณพระเทพพุทธิมุนี เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นวัดศรีจันทร์พระอารามหลวง พระเดชพระคุณพระวิชัยมุนี
วางบอก ลบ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  ว่ามันอีกเครื่องนึงไหมมันเห็นภาพไปชัดๆไหม
อยู่ในความสงบ
ดอกไม้จันทร์ต่อที่โค วางบนเตียง ถวายความเคารพที่ที่ประทับ หันกลับมาไหว้หลวงปู่ครับ ไหว้ระดับที่หนึ่ง เรียบร้อยครับครับ
วางดอกไม้จันทร์ตามลำดับ ในการขึ้นมานะครับผมลงทั้งสามพระสงฆ์ท่านขึ้นวางดอกไม้จันทร์เสร็จสิ้นแล้ว ก็จะตามด้วยท่านพุทธศาสนีที่ได้เตรียมเอาไว้เอาโต๊ะไม้จันทร์เราตั้งแจกพี่น้องที่เป็นท่อนสองหมื่นท่อน ด้านหลังอาสมเพื่อให้ศรัทธาพี่น้องเราเดินหยิบมาช่วงนี้คุณโยมอ่านองค์หลวงปู่มาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นการปรึกษาหารือในการเตรียมงาน เจ้าหน้าที่ก่อนอย่าให้เพิ่งเดินขึ้นมา พระเจ้าพระสงฆ์ท่านอยู่ด้านในเยอะ คนโยมที่อยู่